สวัสดีครับ พบกับผมซันนกกรง channel นะครับผม วันนี้มีน้องท่านหนึ่งบอกมาว่าพี่ซันสรุปการทำให้การที่นกจะลิกให้ฟังหน่อยนะครับผม มาฟังกันครับผม ครับผม น้องๆต้องเข้าใจก่อนนะครับผม การที่จะให้นกร้องนกลิกนะครับผม มันจะต้องทำมาจากสุขภาพข้างในนะครับผม นกสุขภาพจะต้องแข็งแรงนะครับผม อ่า แข็งแรงเหมือนจากมามาจากภายในนะครับผม เหมือนเช่นมนุษย์เราเห็นไหมคนเรา มันต้องแข็งแรงออกมาจากภายในถูกไหมทั้งการกิน การออกกำลังกาย อ่า เหมือนเหมือนอย่างเช่นนกนกอ้วน นกจะไม่ค่อยร้องเลยนะครับผม อ่า เหมือนเมื่อก่อนใช่ไหม ผมเคยแข่งไก่แจ้นะครับผม โลโก้ผมชั่งน้ำหนักเลยนะครับผม น้ำหนักในไก่แจ้ที่ขันดีนะครับผม ว่ามันถ้าน้ำหนักเกินเท่านี้เท่านี้คืออ้วนเกินไปแล้วนะครับผม อ้วนไปแล้วก็เหมือนคนที่ร่างกายอ้วนไปก็คือมันเหนื่อยง่ายใช่ไหม การการแข่งไก่แจ้นับดอกก็คือจะทำให้ขันเร็วใช่ไหมเออเราก็ต้องมาทำมาฟิตหุ่นมาฟิตร่างกายของไก่กันก่อนนะครับผมสมัยก่อนผมยังเอาไปล่อล่อตัวเมียให้วิ่งเลย หรือว่าวิ่งล่ออ่าวิ่งลู่วิ่งนะครับผม เพื่อให้มันออกกำลังกายมาเข้าประเด็นของนกกันนะครับผมที่ว่าจะทำยังไงให้นกร้องให้นกลิกใช่ไหมอย่างแรกผมก็จะแนะนำเรื่องอาหารก่อนนะครับผม อาหารเมล็ดที่เราจะให้กินอาหารมันมันจะต้องเป็นพวกวิตามินสูงนะครับผม เพื่อนๆดูอาหารที่ว่าเป็นวิตามินสูงๆเลยครับที่อ่าเป็นพวกผสมด้วยกล้วยด้วยผลไม้ต่างๆที่เป็นวิตามินสูงนะครับผม อาหารเพื่อนๆก็ต้องใช้ของดีนะครับผม คือเพื่อนๆไม่ให้อ่าผลไม้ตัวอื่นก็ไม่เป็นไรนะครับผมแต่กล้วยต้องให้บ่อยนะครับผม กล้วยนี่คือตลอดนะครับผมนกกรงหัวจุกกับกล้วยจำไว้ว่าเป็นของคู่กันนะครับผมพอเรื่องอาหารเลยใช่ไหมครับผมนกถ้าอ้วนมันจะไม่ลิกนะครับผมเพราะว่านกมันเหนื่อยอ่านกมันจะขี้คร้านนะครับผมอ่าให้เราไปบินกงบินถูกไหมแล้วก็นกถ้าผอมมันก็จะไม่ร้องไม่ลิกนะครับผมคลิปนี้จะมาทำเรื่องอ่านกลิกนะครับผมอ่านกผอมก็ไม่ลิกถูกไหมเราต้องทำให้ร่างกายสมบูรณ์ทั้งการกินทุกๆอย่างนะครับผมให้กินร่างกายก็จะสมบูรณ์ใช่ไหมเพื่อนๆนำไปบินกงบินนะครับผมบินบินกงบินประโยชน์หลายอย่างนะครับผมเหมือนที่บอกไปในคลิปคลิปที่แล้วนะครับผมอ่าพอนกเริ่มได้บินเริ่มได้กินอาหารที่ดี อ่าไม่ว่าเพื่อนๆจะไปปล่อยในกรงใหญ่ก็บินอิสระหรือกรงบิน ได้หมดนะครับผม ให้เพื่อนๆบำรุง ด้วยยานะครับผมตอนนี้มันมียาบำรุงไอ้พวกที่เป็นสมุนไพรด้วยสมุนไพร ต่างๆนะครับผม แต่สำหรับผมผมจะดูที่มีส่วนผสมของ ฟ้าทลายโจร พวกนี้นะครับผม นกมันต้องร่าเริงนะครับผมอาอาบน้ำก็ต้องได้อาบนะครับผม อาบด้วยพวกน้ำตะไคร้นะครับผมนกกรงมันมันจะกำจัดพวกปรสิตเล็กๆที่อยู่ตามตัวนกนะครับผม นกคันนกไม่สบายตัวมันจะไม่ลิกนะครับผม นกจะให้ลิกจำไว้เลยครับผม ร่างกายต้องได้ใจต้องมาร่างกายแข็งแรง อ่าจริงไหมเพื่อนๆว่า ผมมีเคล็ดลับที่ผมทำในการ นกลิกนะครับผม อ่าแต่ว่ามันจะบาปนิดนึงนะครับผม ผมจะบอกบอกสูตรที่ผมเคยทำนะครับผม คือผมเคยเลี้ยงแก่ป่ามาสามตัวพร้อมๆกันนะครับผม เพื่อนๆลองคิดคิดตามดูนะครับผม แต่ถามว่าบาปไหมมันจะบาปนิดนึงนะครับสูตรนี้ คือผมเลี้ยงมาสามตัวพร้อมกันใช่ไหมครับผม สามตัวสามกรง อ่าเมื่อนกใจสู้เลยใช่ไหมครับผมมันสู้แล้วทั้งสามสามตัวใช่ไหมครับผม เพื่อนๆลองคิดสภาพดูว่าเราใส่กรงสิบเก้า แล้วเราใส่ทั้งสามกรงไปไว้ตัวเดียวกันนะครับผม อ่าพอนกมันสู้หมดใช่ไหมครับผม นกมันจะตีกันครับผม อ่า เพราะว่าใส่ไปสามตัวในกรงเดียวนกมันตีกันใช่ไหมครับผม ไอตัวที่ชนะเพื่อนนะครับผม วันหลังเรามาแขวนนะครับผมอ่าแยกเลยในบ้านเหมือนเดิม ตามปกติที่เราห้อยไว้ห่างกันระยะประมาณสี่เมตรสี่เมตรใช่ไหมครับผม มันสู้หมดทุกตัวเลยแต่มันร้องอย่างเดียวนะ เทคนิคนี้คือ เทคนิคที่ผมเคยใช้นะครับผมแล้วก็ได้ผลนะครับผม เราปล่อยสามสามกรงมาอยู่ในกรงเดียวนะครับผม พอนกมันตีกันสามตัวมันจะมีหนึ่งตัวที่ชนะครับผม และไอตัวที่ชนะเนี่ยครับผมมันใจมาเลยมันลิกดีชิบหายเลยนะครับผม แต่มันเป็นวิธีถามว่าบาปไหมมันมันก็บาปนะครับผมเราปล่อยนกไม่ตีกัน แต่แต่ว่าก็สงสารนะครับผมก็ให้ตีไม่นานแค่ให้รู้เพรู้ชนะแล้วก็แยกนะครับผม แต่ไอตัวเพ ไอตัวเพสองตัวมันจะไม่สู้เลยนะครับผม อีกตัวหนึ่งจะกด แล้วก็มีวิธีทำให้สองตัวนั้นสู้กลับมาสู้อีกนะครับผม ก็คือเอาตัวเลขนี้แยกแยกไว้อย่างห่างนะครับผม ใช่ไหม แล้วไอ้ไอ้สองตัวนี้ยังอยู่ต่อนะครับผมร้องต่อไปไปมาไปมามันเพตัวนู้แต่มันสองตัวนี้มันไม่ได้เพกันเอง เราปรับใหม่ให้มันขึ้นมานะครับผมแต่เมื่อนกสามตัวเราใส่กรงเดียวกันตัวที่ชนะ ใจจะโค่นมาเลยนะครับผม อืม นี่คือวิธีที่ใช้แต่ถามว่าบาปไหมมันบาปนะครับผมปล่อยนกให้มาตีกัน เพื่อนๆอย่าใช้นะครับ เป็นวิธีที่ไม่ดีนะครับผม แต่เดี๋ยวผมมีอีกเคล็ดลับหนึ่งนะครับผมที่นกจะลิกกระจายเลยนะครับผม อ่านี่คือวิธี สามกรงใส่กรงเดียวกันตีกันหาผู้ชนะ นกจะลิกดีแต่สามตัวนี้ต้องสู้หมดแล้วนะครับผม อ่าแล้วก็ผมมีวิธีสุดท้ายนะครับผม เป็นวิธีที่ผมว่าเพื่อนๆควรใช้นะวิธีนี้ วิธีก่อนหน้านี่บาปวิธีสุดท้ายนี้ไม่บาปนะครับผม คือให้เพื่อนๆอ่าเอานกกรงตัวเก่งของเราที่จะให้ลิกนี่แหละครับผม ให้เพื่อนๆเอาไปผสมพันธุ์กับตัวเมีย ให้เพื่อนๆเฝ้าระวังเฝ้าดู จนนกตัวนี้ พอเราไปเห็นตัวเมียไข่ ใช่ไหมครับผม นกจะเก่งมากเลยครับผม พอพอตัวเมียไข่รอตัวผู้ไปใส่กรงไว้เก่งได้เลยนะครับผม เพราะธรรมชาติอ่า เหมือนคนเป็นพ่อจะห่วงลูกใช่ไหมนี่นกพ่อ มันจะห่วงไข่นะครับผมนกห่วงไข่นี่คือที่สุดเลยนะครับผม อ่าสูตรนี้ เขาจะไม่บอกกันนะครับผม คือคนเก่งนก เขาเก็บมากนะครับผมเหมือนเรา มีสูตรเหมือนกันแต่เขามีทุนกว่าเรา เขาสามารถจับนกเพลงแล้วใช้สูตรเดียวกับเราเลยเราสู้เขาไม่ได้นะครับผม เขาก็เลยไม่ค่อยบอกสูตรกันนะครับผม สำหรับวันนี้วิธีทำให้นกลิกผมก็มาทำคลิปอะไรแล้วนะน้อง อ่าฝากคอมเมนต์ฝากกดไลค์อยากได้คลิปอะไรก็คอมเมนต์ข้างใต้เลยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ